เฮ้ยโยสวัสดีเด็กทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ใครเนี่ยกำลังมองหาร้าน Robux เนี่ยนะครับผมแนะนำเลยร้านลาวาบัคนะครับผมมีทั้งระบบกลุ่มแล้วก็ ID Pass เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยแบบนี้จริงๆเนี่ยเขาใช้บอทส่งบอกเลยว่ากดแค่วิดีโอก็ Robux เข้าตัวเลยนะครับผมโอเคก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะด้วยกันนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมไปดูกันเลยโอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเลยราชาอ้นนั่นเองนะครับผมหรือว่าราชาแห่งวันพีซหรือว่า Blox Fruits นะคือพี่เนี่ยมันคือราชาจริงๆอ่ะเอาง่ายเลยแต่ว่า PVP เนี่ยกูไม่ได้เรื่องเลยไงแต่ว่าบังคับคนเนี่ยเก่งมากๆเลยบอกเลยโอเคครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับพี่ก็ได้สงสัยนะบางคนก็สงสัยแล้วว่าควรใช้ดาบอะไรกันดีนะครับ มีบีเซนโตใช่ไหมมีเซเบอร์มี3ดาบนี่นะครับผมแล้วก็มี โยรูอะไรต่างๆนานาเนาะบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าควรใช้ไอเทมไหน PVP แล้วก็ควรมันดียังไงอะไรประมาณนี้มันควรใช้ยังไงหรือว่าใครจะเหมาะกับใครอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่คนนะเนาะแต่ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะทำการมาบอกเลยแล้วกันหรือว่ามาพูดนะครับผมเรื่องดาบว่าควรใช้อะไรดีแล้วก็ตัวพี่เนี่ยชอบใช้อะไรอะไรประมาณนี้เองโอเคใครชอบใช้อะไรก็ลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมที่ทำการกดออกหน้าจอผมนะครับทำการไปกดไลค์ผมด้วยกันนะครับผมแล้วก็กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่เสียเวลาไปกดให้ผมในกันนะครับผมไปก๊อปใครมาเปล่าคำพูดอย่างเงี้ยไปก๊อปช่องอะไรก็ไม่รู้มาแต่กูชอบอ่ะง่ายๆเลยนะโอเคผมคุณดูครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผม let's go โอเคฮะเด็กๆค่ะก็เดี๋ยวพี่ทำการมาพูดอะไรของกูวะนี่ <laughs> โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่านะครับโอเคครับท่านหมีครับเดี๋ยวเราจะเอาแยกเป็น3อาวุธหลักๆเลยนะที่แบบว่าคนใช้ PVP เยอะเอาอันแรกก่อนดีกว่าอันแรกเป็นอะไรครับพี่
เอาเผาครับ โอเค โยรุ โยรุครับ
โยรูนะครับผมเป็นอาวุธอันแรกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโยรูก่อนดีกว่านะครับโอเคไอเทมโยรูนี้นะครับผมก็นี่เลยครับเป็นดาบแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนก่อนละกันเผื่อที่ใครแบบไม่เคยแหกตาดูนะ ไอโยรูนี้นะครับผมไม่มีฟรีนะแต่ผมจะทำคลิปฟรีแน่ๆนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวกูกดซื้อให้แต่ว่ากูตั้งคลิปแบบ clickbait อะที่เขาบอกกันนะก็คือว่าแบบใช้ดาบนะครับผมก็คือเป็นดาบโยรูอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมนะครับผมในคลิปเรานะครับในช่องเรานะครับผมที่จะทำการชิงดาบอันนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะกดซื้อให้เลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูนะครับกดไลค์คลิปนี้ครบ 1,500 ไลค์นะครับผมเดี๋ยวผมแจกเลยโยรูนี่นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูโยรูก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยโยรูจะมี2รูปแบบครับผมก็คือเป็นสีเขียวกับสีขาวนั่นเองนะครับโอเคครับแต่ว่า damage จะไม่แตกต่างกันใช่ไหมพี่อันเดียวกันเลยใช่ไหม
ไม่ต่าง มันเปลี่ยนสีเฉย
โอเคนะครับเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับโอเคถามว่าโยรูเนี่ยทำไมถึงนิยมใช้ครับตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยนะครับผมโยรูเนี่ยได้ข่าวว่าตีเร็วขึ้นใช่ไหมพี่ใช่ปะฟันธรรมดาเนี่ยเร็วขึ้นนะครับฟันเร็วขึ้นนะครับ และสามารถใช้ skill ได้แตกต่างนานาแล้วก็แรงด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมพี่หมีมีอะไรเสริมไหมที่ว่าควรใช้โยรูเพราะอะไรอะไรเงี้ย
ๆโอ้มัน ก็เทียบกับมันนะ
มันก็แล้วแต่คนถนัดอะเนาะพี่เนาะ
ใช่
จริงๆมันก็แล้วแต่คนถนัดนะครับแต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนเขาจะใช้โยรูในการ PVP นะครับโอเคผม item ชิ้นต่อไปละพี่2
ดาบสามดาบ
3ดาบโซโรนี่นะครับผม หรือว่า triple คาตานะนี่นะครับผมใช่ปะ นะครับผมก็คือว่าไอตัวนี้เนี่ยนะครับเรา
ใช่ใช่
เอาฟรีนะคนดูครับผมก็คือต้องรอเวลาให้ครบนี่นะครับผมจะมี3ดาบเลยนะครับเราต้องทำ3ดาบเนี่ยให้ครบก็คือเป็น300เมลีนะครับผมเพื่อจะไปรวบดาบนะครับผมในเกาะกรีนโซนนะครับผมข้างบนสุดนะจะเป็นกบนะผมขอไม่อนุญาตขึ้นรูปแล้วกันไปหาคลิปเก่าๆผมดูได้นะครับผมโอเคจะเป็นอันนี้นะคนดูเป็นอันดับที่2นะครับก็คือเป็น triple คาตาอันนี้เลยนะครับผมนี่ ก็จะเป็นของโซโรนะครับผมนี่เลยครับผมโอเคทำไมถึงมีคนใช้เยอะครับพี่
มันของฟรีไงฟรี
เฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดผิดเหรอเมลีหรืออะไร mastery
มันจะ
ใช่ไหมนะครับผมขอโทษนะครับผมขอโทษลนไปหน่อยละกันโอเคนะครับผมก็คือว่าที่เขาใช้เนี่ยเพราะว่า skill ใช่ไหมพี่ skill โกงใช่ปะ
โกง
มัน combo กับอะไรอะไหนผมขอดูหน่อยพี่
ถึง
combo ผมดูหน่อยได้ไหมใครอุ้ยใครใช้อะไรเนี่ย
มา
อะไรกันก่อน
ตรงนี้
โอเคไหน อ่ะพี่หมีนะ lucky time
รอแป๊บรอ skill cooldown ก่อน
อ่ะ combo กับอะไรพี่พูดก่อนดิ
ก็แล้วแต่เล่นผลอะไรก็ได้น้ำแข็งก็ได้สั่นก็ได้
โอเคผมมาตามนี้เลยครับไหนขอดูหน่อยครับ combo ยังไงครับผม ปุ๊บแล้วก็เฮ้ยมึงเกินไปแล้ว โหแกหมีเอ้ยฆ่ากูตายเลยเนาะโอ้ยบะหำน้อยนี่แม่งฆ่ากูแตกเลยครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ3ดาบหรือว่า triple คาตานะอันดับ2นี่นะครับผมที่คนเนี่ยมักจะใช้กันนะครับถามว่ายากไหมเนี่ยกว่าได้นะผมพูดตรงๆว่ายากเนาะพี่เนาะ
ยาก
ประมาณ 1-2 ไม่ก็1อาทิตย์เลยนะกว่าจะได้3ดาบนะครับแต่ก็บางคนก็น่าจะวันเดียวได้เลยนะถ้าเกิดว่าตั้งใจหานะครับ
แต่เดี๋ยวนี้ แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ยากจริง
แค่เซิร์ฟหาก็ได้ละ
ใช่แต่ก็ยากจริงนะเพราะว่ามันรอชั่วโมงเองโอเคครับผมพี่หมีครับอันดับที่3ลำดับอะไรเอ่ย
เซเบอร์
เซเบอร์นะครับผมหรือว่าของแชงคูดเอง โอเคครับ item นี้เนี่ยนะครับเอาจากโลกเก่านั่นเองนะครับก็คือไปตีจากแชงคูดใช่ไหมพี่แชงคูดใช่ไหม
Yes
เราไปตีจากแชงคูดนะครับผมนี่เซเบอร์นะครับ โอเคครับดาบแชงคูดนี้มันจะมี2ระดับเราลืมพูดเลยก็คือมี V1 กับ V2 เองนะครับผม
สอง
ทั้งหมดเลยนะคนดูก็แล้วแต่ผมก็จำไม่ได้ละ <laughs> ประมาณเดี๋ยวเราพูดของเซเบอร์ดีกว่านะครับ V1 เนี่ยจะโกงไหมพี่มันก็ไม่โกงสักเท่าไหร่เนาะ
ทำให้ฟาร์ม
เอาไว้ฟาร์มนะครับโอเคแล้วทำไมถึงเขาใช้กันนะพี่
กู เฮ้ย
เซเบอร์
มันแรงนะ
แรงเหรอ
พอวีสองอ่ะ
โอเคตอนนี้ผมก็ทำ V2 นะเดี๋ยวผมจะให้ดู skill โอเคผม skill นี้บึบ แบบนี้แล้วก็ skill A ครับผม
ไม่ใช่แต่แรง
โอ้โหอ๋อมันจะเป็น3แฉกใช่ไหมพี่
ถ้าโดนเต็ม damage 2,000เลยนะ skill แรกอ่ะ
อ๋อถ้ารวม2,000เลยเหรอเนี่ยนะ
ถ้าโดนเต็มๆอ่ะ
ไหนผมขอพี่ก่อนผมขอดูหน่อย 2,000เลยเหรอแรงนะเนี่ยพี่
เออถ้า mastery เยอะอะ
ไหนขอดูหน่อยดิ โอเคอยู่เฉยฟึบ 2,000 วะ
อันนี้800อันนี้มันบัฟค่าหัว
อ๋อถ้าเกิดว่าค่าหัวเราเยอะมันก็จะ buff อ่ะเนาะใช่แล้วนะครับผมโอเคลืมไปเลย
ใช่
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสลับเซเบอร์นะครับผมนี่เลยอันดับที่3นะครับค่อนข้างจะโกงเลยนะสามารถไปซื้อได้ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่เอ้ยไม่ใช่ดิมันจะ drop จากบอสนะครับไอ้ดาบนี้นะ
จากมาจากวัด
โอเคครับผมไปอันดับที่4เลยครับผมอันนี้ก็นอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นดาบนี่เลยครับบีเซนโตใช่ไหมพี่บีเซนโตใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
ก็สมัยเมื่อก่อนเนี่ยหมายก่อนนะคุณดูครับที่ยังไม่มีโลกใหม่เนี่ยนะครับเขานิยมใช้กันใช่ไหมพี่ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบะหำน้อยเอ้ย
เออ
โอ้โหอยู่ๆแม่งบะหำน้อยตัวไหนไม่รู้แม่งมาหาเว้ยแล้วแม่งเปิดหาอะไรไม่รู้อะสามชาติหรือเปล่าวะพี่ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงบีเซนโตกันดีกว่าพี่ต่อเลยนะครับก็คือว่าบีเซนโตเนี่ยสมัยก่อนนี่คือว่า god เลยใช่ไหมพี่คือมีคนใช้เยอะ
ใช่
ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมแตกต่างจากสมัยนี้มาก
แต่มัน ดาบพวกนี้
อะไรพี่
มันไม่มีดาบแบบพวกนี้ไง เมื่อก่อนอ่ะ
ใช่แต่ว่าไอ้วงอะเมื่อก่อนวงมันจะใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอพี่ไอเอ็กเนี่ยใช่ไหม
มัน nerf มั้งค่าส่ง
ผมจำได้ว่ามันโคตรใหญ่นะคุณดูแล้วก็ ส่วนมากเขาใช้กันเวลา PP มันจะเป็นการ support เพื่อนได้ดีครับ skill AX เนี่ยนะเพราะว่าเขาจะอยู่กันตรงต่ำๆอะสมัยก่อนนะพี่นะเวลาเขาเนียกันอะ แล้วก็จะฟึบแบบนี้นะครับ
ปั๊ม
ประมาณนี้นะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นอาวุธสลับ PVP นะครับถ้าเกิดว่าผมพูดผิดหรือว่าพูดถูกไงใครที่ไม่ค่อยชอบการจัดอันดับของผมเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยและลองจัดของเองมานี่นะครับผมว่าควรเอาอันไหนมาก่อนเองนะครับผมและมีคนใช้เนี่ยควรใช้อะไรโอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงมือใหม่ก่อนเลยดีกว่าพี่มือใหม่ที่เพิ่งเข้าโลกใหม่นะครับเราก็ใช้ดาบกากาเลยครับคาตานะอะไรพวกนั้นเราใช้ไปเรื่อยๆผมฟาร์มไปก่อนคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่อ่ะเราควรฟาร์มครับเราไม่ควรมาทำดาบอะไรประมาณนี้กับผู้ผมนะคลิปนี้เนี่ยมันจะอธิบายให้คนดูใหม่ด้วยนะครับผมก็คือที่ผมทำคลิปเนี่ยมันคือคนที่เล่นเก่าแล้วนะครับผมไม่ใช่เล่นใหม่นะคือไอ้พวกเนี้ยมันเล่นใหม่เลยเอ้ยมันเล่นเก่าแล้วเพราะว่าหนึ่งเลยมี item ครบแล้วนะครับเกือบครบแล้วเนาะสับพวกนี้นะครับผมก็พวกพี่หมีก็น่าจะครบแล้วใช่ไหมพี่พวกพี่อ่ะ
แล้ว
ครบแล้วนะครับผมก็น่าจะครบแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเหลืออะไรก็ไม่รู้นะโอเคครับผมอันนี้ก็คือรวมๆเลยที่คนเนี่ยใช้เยอะมากๆนะครับผมคือโยรูนี่เองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาจัดกิจกรรมนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้โยรูฟรีนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ครบ 1,500 ไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์ใน Facebook ด้วยละกันนะครับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ทุกคนเสียเวลาให้ผมนั่นเองนะครับผมแล้วมาดูคลิปนี้จนจบเองนะครับโอเคผมก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อใครเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการไป PVP กับเด็กของผมเองนะครับผมเพราะว่ามันเนี่ยอยากกับหนึ่งหนึ่งกับผมแล้วใช่ไหมชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรนะ จากหนึ่งหนึ่งกับพี่อะ
ชื่อปันชื่อปัน
น้องปันใช่ไหมโอเคผมเดี๋ยวเราจะไปสู้กับน้องปันนะครับผมโอเคไม่บ้านใครก็ไม่รู้ดังชิบหายเลยฮะตอนเนี้ยเอาละครับตอนนี้เนี่ยน้องเขาก็มาแล้วเอ็งคิดไงมาหนึ่งหนึ่งกับราชาวะเอ็งเห็นหมวกฟางไหมอะ
เออมันก็แบบชิวๆนะ
ใช่หรอ
เฉย
เฮ้ยทำไมเองโหดจังอ่ะคนไหนอ่ะคนไหนที่หนึ่งกับพี่อ่ะ โอ้สามดาบใช้สามดาบเย็ดเย็ดมาเลยมาเลยมาเลย3
คนนี้มารีน
2 1จัดไป ขอตบไก่แล้วกันนะวันนี้เนี่ยไม่อยากตบไก่แล้วกันเฮ้ยมาว่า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 ปันว่ามาว่ามาว่า
โชว์เลยพี่ปันโชว์เลยพี่ปันโชว์เลย ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตึงว่ะตึงว่ะเกมไม่โคตรตึงเลยเกมไม่โคตรตึงเลย เด็กปากดีหรอปันน้องเลิฟ
เออพี่ปันขอโทษ
น้องชอบโอเค โหดงั้นหรอโหดงั้นหรอพูดใหม่ดิ
เออโหดนะ
โอ้โหผมใช้นี่ด้วย ผมใช้นี่ด้วยคนดูแบ็คเลสด้วยเอ้ยสู้ทุกลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน ทำไมอ่ะมาดิ ใช้แต่ดาบนะอย่าใช้การต่อสู้นะใช้แต่ดาบนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมเปิดเอ้าแล้วใครไป ใส่น้องเขานะ ไม่เห็นเก่งเลยไม่เห็นเก่งเลยน้องเขาเล่นในโทรศัพท์ใช่ไหมน้องใช่ไหมปัน
นี่ ใช่ใช่ใช่
โอเคผมน้องปันเล่นในโทรศัพท์นะเฮ้ยมาว่ะคนในโทรศัพท์ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหโคตรโหดอ่ะคนดู โคตรโหดอ่ะแต่โหดน้อยกว่าอ้นโทษที มาดิ เฮ้ยปันเฮ้ยมาว่ะคุณดูครับผมโดนว่ะ กูตาย
ค่ะ
แพ้ในคนโทรศัพท์งั้นเหรอ
พี่อ้นดูกัน
ผมแพ้ในคนโทรศัพท์งั้นเหรอคนดู
เฮ้ยแพ้เฮ้ยแพ้คนในโทรศัพท์เหรอเฮ้ย
ยัง
เฮ้ย
แพ้เหรออ้น
แพ้
เฮ้ยแพ้โทรศัพท์เฮ้ย
เอาแพ้เลยอ่ะเอ้างงกับตัวเองอ่ะงงได้ไงอ่ะ
เฮ้ยแพ้คนในโทรศัพท์เฮ้ย แพ้เฮ้ย
งงได้ไงอ่ะโอ้โหอย่างนั้นก็เราคืนนี้ก็ประมาณนี้
เฮ้ยปันขอโทษ
คือเขาโทษเลยปันไม่โคตรโหดเลยอ่ะเหมือนในคลิปเลยอ่ะ
เอาไปขอโทษเลย
ปันขอโทษ
กูตายตลอดเลยคนดูโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะคนดูครับโดนโทรศัพท์ตบอะคนดูคิดว่าไงวะโอเคแล้วผมก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะว่า
ไม่ถึงแข้ง
เหมาะกับ ดาบอะไรประมาณนี้หรือว่าอะไรก็จัดอันดับของเองมาเลยละกันนะครับโอเคถ้าคลิปนี้ถึง 1,500 ไลค์คลิปหน้าแจกโยรูฟรีๆนะครับโอเคก็คือมาทำกิจกรรมนั่นเองโอเคนะครับผมใครอยาก
ได้ครับอยากได้
ดีครับ
ได้ลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วย
ซีซั่นนี้ชนะแน่นอน
ไปละบ๊ายบายจุ๊บๆเจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ฮะอะไรวะเจ๊ะเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
งงหมดละ
ใช่ใจเย็น
ไอ้ห่าเอ้ย
เบา
ผมพี่ก็เทคนในโทรศัพท์อ่ะ
ไดโนเสาร์เกิดว่ะไดโนเสาร์เกิด
You make the